สมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติละโสยถา
ผู้ใดสิถ่ายรูปให้เฮาบาด
สัพเพติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีอายุโกภวะพิวาทนาเสริสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง เอาละโยมโชคดีมีความสุขกันทุกคนนะน้ำไปกวนใต้ต้นไม้โยมโชคดีปีใหม่กันทุกผู้ทุกคน ตอนบ่ายอย่าเพิ่งกลับกันนะโยมนะถวายผ้าป่าแล้วก็สรงน้ำพระกัน ท่านใดจะใส่บาตร108ก็มาแลกเหรียญได้นะโยมนะมีเหรียญตรงนี้2 ยูโรนะโยมก็เอาไปแล้ว108เหรียญไปใส่บาตรเล็กๆนะโยมนะ บาทมงคลนะบาทมงคลชีวิต108เหรียญ108มงคล โยมก็ใส่ไปเลยนะโยมนะ ใส่เสร็จแล้วก็มาตีฆ้องส่งสัญญาณเลิกดีมงคลดีปีใหม่ไทยวันสงกรานต์พอๆกับบ้านเราเลยนะโยมนะ พอๆกับบ้านเราเลย โยมถวายสังฆทานก็นั่งก่อนนะโยมนะนั่งก่อนรอสักแป๊บนึง ใครเตรียมที่กรวดน้ำไว้โยมเตรียมที่กรวดน้ำ
ดูไปซื้อขนมใส่บาตรแล้ว
ตรงนั้นนะตรงนั้นตรงที่เขาวางตรงนี้นะโยม
โอ้ยแม่ไม่หกระวัง
ใครมีรูปภาพมีชื่อมีกระดูกก็วางไว้ตรงนั้นนะโยมนะ ที่เตรียมที่ไว้ให้ตรงนั้นแหละ เดี๋ยวจะได้บังสุกุลไปให้หลังกินข้าวเสร็จ
ลืม
ใครยังไม่ได้เขียนก็เขียนที่หลังก็ได้ไม่เป็นไรไม่รีบร้อน ใครไปถ่ายรูปให้หน่อยนะโยมนะมีกล้องถ่ายรูปไว้จะมาตั้งโกโปรไว้ตัวนึงโยมจะได้ถ่ายรูป ถ่ายรูปโยมใส่บงใส่บาตรหน่อยนะ ไปไหนโยมวันวันไหมวันวัน
ใครอ่ะ
ไม่เห็นหน้าเลย
สวยหล่อสวยหล่อสวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักกับเมียไม่ทักสามีไม่ได้
<laughs>
ไปไหว้พระก่อนดีกว่า
เอาปฏิทินไหมโยมใครยังไม่ได้ปฏิทินบ้างเอาปฏิทินมาให้โยมหน่อย เหลืออยู่ไม่เยอะแล้วนะโยม ปีนี้ทำ500แต่ทำไมหมดเร็วจังปีที่แล้วทำ500เหลือเยอะ